ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม มันเข้ารูไหนเนี่ย เอ้าร้านปิดอะ ปิดหรือเปิดเนี่ย มันเขียนโค้ดอะ มันปิดปะวะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เอาสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะว่าไงคะ
ผมจะถามว่าผมจะไปธนาคาร ได้ไงครับพอดีผมเพิ่งมาจากบอสตัน
ธนาคารเหรอคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งเข้าเมืองมา
เออ สี่ทุ่มครึ่งธนาคารน่าจะปิดแล้วนะคะ
อ๋อ
ลองดูเป็นตู้ ATM อะค่ะ
มันอยู่
แต่ว่า เอออลิก็ไม่ชัวร์ว่าตู้ ATM อยู่ตรงไหนบ้างอะ ลองถามคุณผู้ชายที่วิ่งออกไปเมื่อกี้ไหมคะเขาน่าจะรู้
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีครับค่ะ
ขอบคุณมากครับ ตายหาละกูโลเพ100ไม่แล้วมันกิฟเงินให้กันยังไงวะ เออ ขอโทษนะครับ
ครับว่าไงครับ
ผมจะถามว่าตู้ ATM มันอยู่ตรงไหนครับพอดีผมเพิ่งมาจากบอสตันนะผมยังไม่ค่อยชินกับทางเท่าไหร่
อ๋อนี่เลยครับเลี้ยวขวาเลยเห็นข้างหลังไหมฮะเห็นสี่แยกปะเลี้ยวขวาเลยครับออกขวาไปถึงเลย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ้ยไอ F8 นี่มันออกไงเนี่ยทุกคนไอ้ที่แม่งขึ้นอยู่เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย
คุณทางนี้ทางนี้ข้างหลังข้างหลังนี้
นะครับ
น่าเห็นเลยเปล่าอะป้ายเขียวๆอะ
อ่า ผมขอถามอีกอย่างได้ไหมครับ
ครับผมมาเลย
ร้าน อยู่ที่นี่มีร้านสักลายแล้วครับ
เหมือนตอนนี้หมึกมันจะยังหมดอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้ช่วงนี้ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ แล้ว
อืมหางานทำหรือเปล่าผมเป็นติดต่อหางานนะครับ
หาก็เดี๋ยวครับคือผมยังไม่หาครับแต่ว่า คือแบบอย่างตอนสี่ทุ่มครึ่งเนี้ยมันยังพอมีร้านอาหารเปิดป่ะครับ
เปิดครับเปิดเปิดเปิดหมดเลยอัพแอนด์อะตอมหรือแบบเบนอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดหมดเลย
อืมอันนี้คือผมต้องใช้เงินสดซื้อใช่ไหมครับ
จริงๆมันตัดผ่านบัตรได้แต่ว่าถ้าแบบไม่มีร้านเปิดจริงๆอะลองดูใน GPS นะครับใน map อะมันจะมีเป็นรูปตะกร้าสีเขียวอะเนาะ อันนั้นก็คือซื้อที่มินิมาร์ทได้เลยอะ ถ้าแบบไม่มีร้านเปิดนะครับใช่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวผมขอไปตู้กดเงินก่อนนะครับ
อันนี้เพิ่งมาเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับผมเพิ่งมาครับผมเพิ่งมาจากบอสตันครับ
อ๋อมีของติดตัวหรือยังอ่ะหมายถึงว่าไว้ป้องกันตัวเองอ่ะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีอะไรเลย
สนใจหรือเปล่าโอ้ยฉันผมขายอยู่นะ
มันคืออะไรครับ
มันคือของมีคมครับสนใจไหม
แพงไหมครับแพงไหม
อืแต่ตอนเนี้ยเริ่มแพงแล้วปกติปล่อยอยู่1,200แต่ถ้ามาใหม่อ่ะให้700ได้เอาหรือเปล่า
อันนี้คือไม่ได้หลอกขายผมใช่ไหมครับ
ไม่หรอกครับถ้าสนใจก็ซื้อไม่สนใจไม่เป็นไรเลย
ไอ้เหี้ยหลอกกู
ชิว
แล้ว พวกของนี่คือแบบมันใช้แล้ว
ๆอืม
คือมันใช้ได้เรื่อยๆเลยแบบเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ครับติดตัวเลยติดตัวเลยถ้าไม่โดนตำรวจยึดแล้วนะหมายถึงว่าคือว่าไปว่าไป
เป็น ถ้าสมมติผมพกไปนี่คือถ้าตำรวจเขาเห็นนี่เขาก็จะยึดเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ยึดเขาถ้าไม่พกออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บลึกๆได้ถ้าตำรวจเขาถามอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าได้ได้ครับได้ครับผม
ใช่ใช่
คือมีเป็น
โอเค
ไม้หรือเป็นอะไรครับหรือเป็นมีดหรือเป็นอะไร
เป็นขวานครับ
ขวา
<laughs>
<laughs> ผมขอดูก่อนได้ไหมครับ
อันเดอมาตรงนี้
มันหลอกขายของกูปะเนี่ย มันหลอกขายของกูปะเนี่ย อ๋อ
สนใจหรือเปล่าฮะอันนี้คือรับรองเลยถ้าแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยฟันไปทีเดียวก็พอครับแล้ววิ่งได้เลยเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาเลือดออกตายเองแบบเจ็บหนักเลยอะ ขวานมันมีคมอะนะ
คือโดยปกติมันเท่าไหร่นะครับ1,200
ปกติเขาปล่อยกัน1,200อะ
แต่ว่าจะปล่อยให้ผม800
เจ็ดเจ็ด
อ๋อ700ลดอีกได้ไหมครับ
ใช่ อันนี้รถเลี้ยวนะ
อันนี้แบบผมแบบใหม่มากเลยผมเพิ่งเข้ามาบอสตันเพราะว่าอยู่นู่นผมก็โดนเพื่อนผมหักหลังมา อยู่นี่ผมว่าจะมาหา
เอาจริงเหรอทำไมอะ
เพื่อนใหม่ผมก็เลยไม่รู้ทางผมเดินถามทางหลายคนแล้วครับแต่ว่าก็ยังไม่เจอแต่กี้เจอคุณผู้หญิงอยู่ในร้านอาหารเขาบอกว่าให้ออกมาถาม คนที่อยู่ข้างนอก
อืม จริงๆคือที่นี่มันจะมีแก๊งอะเนาะถ้ามาคนเดียวอะแบบหมายถึงว่าอย่าเรียกว่าแก๊งเลยเรียกกลุ่มเชื้อชาติละกัน
ครับ
พวกนี้เขาก็จะแบบมากันเป็นกลุ่มอาจจะโดนรีดไถอะไรเงี้ยถ้าเรามีนิดติดตัวไว้หน่อยถ้ามาไม่เยอะมากเราก็อาจจะ ตอบโต้ได้หรือควักแบบว่าควักออกมาเพื่อให้แบบโอเคแยกย้ายกันไปอะไรประมาณเนี้ยไม่เข้าใจ ไม่ผมไม่ได้แบบว่าแนะนำให้เอาไปตีกับใครนะคือเหมือนอะพกว่าเออโอเคฉันก็มีนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็แบบแยกย้ายกันไปอะไรประมาณเนี้ยนึกออกใช่ไหม
ก็คือมันหาซื้อง่ายเหรอครับหรือว่า ขายให้เฉพาะบางคน
ไม่ง่ายนะอาวุธ ครับเฉพาะบางคนครับอาวุธที่นี่ไม่ได้หาซื้อง่ายใช่
อ๋ออ่าได้ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมซื้อป้องกันไว้
โอเค อาจจะ700เหรียญนะโอนไปหรือเปล่าครับ
โอนยังไงครับ
อ่าเดี๋ยวผมสอนโอนแล้วกันนะ
ครับครับ
โอเคครับไปที่ wallet เลย นะในแอปโทรศัพท์
wallet ครับ
โอเคแล้วก็มันจะมีคำว่าส่งเห็นไหมครับ
ครับครับเห็นแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะมันจะที่นี่จะโอนเป็นพร้อมเพย์เนาะมันจะโอนเป็นเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ไป089ครับ
ครับ 089
270
270
0631
0631
700เหรียญครับ
โอนแล้วครับ แล้วผมจะดูเบอร์โทรศัพท์ตัวเองยังไงครับ
โอเคเดี๋ยวไปที่รูปโทรศัพท์เห็นไหมครับ
รูปโทรศัพท์
เวลาเราโทรออกเนี่ยเห็นไหม
อ่าครับครับเห็นแล้ว
โอเคแล้วคราวนี้มันจะมีข้างล่างเห็นว่ารายชื่อติดต่อเห็นไหม
อ่าครับครับเห็นแล้วครับ
โอเคแล้วมันจะมีชื่อเราอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ บนสุดเลยอะของรายชื่อทั้งหมดอะ
มันเป็นชื่อใครก็ไม่รู้ครับผมเปลี่ยนได้ไหม
อ๋อเป็นแบ็กอะไรใช่ไหมโอเคก็มันจะเขียนว่าการ์ดของฉันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหมครับเปลี่ยนชื่ออะไรได้ตามต้องการเลยครับแล้วก็กดไปที่การ์ดของฉันมันจะโชว์เบอร์มาประมาณนั้น
งั้นผมขอเบอร์คุณหน่อยไว้ได้ไหมครับเผื่อผม สงสัยตรงไหน
อ๋อได้เลยครับได้เลย
เพราะว่าผมใหม่มากครับอย่างที่บอสตันผมมันไม่มีอะไรแบบนี้เลยครับ
อ่ะ เข้าใจเข้าใจเวลาจะให้เบอร์ใครครับเข้าไปตรงเนี้ยที่บอกเมื่อกี้เนาะแล้วก็เห็นแบ่งปันการติดต่อไหม
ครับ ไหน ไหนไหนอะครับอ๋อ
มันจะเหมือนส่ง AirDrop อะครับ
อ๋อ
ข้างล่าง ผมส่ง AirDrop ไปให้ประมาณนั้นก็รับเลย
ครับ คุณชื่ออะไรครับโลเฟครับ
อ่าใช่ครับรอเฟ
อ๋อ แล้ว
อันนี้เดี๋ยวมีเพื่อนมาอีกไหม
ผมมาคนเดียวครับแล้ว
อ๋อไม่อืมอืม
ขวานนี่ผมจะเอาออกมายังไงครับ
อ่าลองเปิดกระเป๋าดูอะครับแล้วก็เอามาไว้มือข้างที่ถนัดที่สุดนะครับแล้วก็เอาออกมาได้เลย
มือข้างที่นาที
นะตำรวจมา
อะ อันนี้คือผมตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมได้ยินเสียงหวอไม่หยุดเลย คือเขา
ไม่รู้ไม่รู้พยาบาลหรือตำรวจบางทีก็ต้องระวังกันนะ
<laughs> คือแบบพวกโจรกับอาชญากรรมอย่างนี้มันเยอะครับ
ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าคือถ้าเราเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะคือเราไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วถ้าไม่เราไม่โดนจี้จริงๆหรือแบบดวงซวยเดินเข้าไปเจอแก๊งมาไถอะไรอย่างเงี้ยก็แทบจะไม่มีเรื่องนะครับที่นี่ค่อนข้างสงบสุข
อืม